เรื่องย่อละครสะใภ้สายสตรอง สงครามระหว่างแม่ผัวตัวแสบ ใครได้อยู่ใกล้ โรคซึมเศร้าต้องถามหา มีคติประจำใจที่ว่า อ่อนแอก็แพ้ไป vs ลูกสะใภ้ยุค 5.0 มีความสตรองเป็นอาวุธเด็ด เผ็ดด้วยความมั่นใจเกินล้าน ว่าแพ้เป็นพระ ชนะต้องเป็นฉันคนเดียวเท่านั้น เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อภาวินีจบปริญญาโทด้านกฎหมายจากอเมริกา ได้รับรู้ข่าวร้ายของศรีกานดาพี่สาวของเธอ ซึ่งเกิดจากฝีมือคุณนวลสมรหรือมาดามนวลล็อบบี้ยิสต์ตัวแม่ของเมืองไทย และเธอคือแม่ของนพนัยนั่นเอง ภาวินีรับรู้มาเสมอว่าพี่สาวของเธอเจอปัญหาแม่ผัวไม่ปลื้มมาตั้งแต่ศรีกานดากับนพนัยตกหลุมรักกัน เมื่อครั้งทำงานที่บริษัทน้ำมันจนคบหากัน เนื่องจากศรีกานดามาจากครอบครัวชนชั้นกลาง พนิษพ่อของศรีกานดาและภาวินีเป็นเพียงอดีตข้าราชการครูปลดเกษียณ ต่างจากลลิตาที่เป็นลูกสาวเจ้าของบริษัทอุปโภคบริโภคเบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างสิงขอน แต่ภาวินีไม่เคยคิดเลยว่าสิ่งที่พี่สาวเธอจะเจอหนักหนาสาหัสขนาดนี้ ภาวินีไม่อยากจะเชื่อว่ายุค 2023 ยังจะมีเรื่องน้ำเน่าโบราณเช่นนี้เกิดขึ้นอีก เพราะภาวินีลืมไปว่าความล้ำของเทคโนโลยี ความทันสมัยของนวัตกรรม ความไวของโลกไร้สาย สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ช่วยพัฒนาจิตใจมนุษย์ให้ดีขึ้นได้ โลกเรายังเต็มไปด้วยมนุษย์ที่เห็นแก่ตัวร้ายกาจอย่างมาดามนวล ภาวินีเห็นสภาพของศรีกานดาก็แทบช็อก รีบพาศรีกานดาไปโรงพยาบาลทันทีศรีกานดาใช้แรงเฮือกสุดท้ายที่มีอยู่ เอ่ยทั้งน้ำตากับภาวินีว่า อย่าทิ้งหลานและฝากขอโทษพ่อแทนเธอด้วย นี่คือสิ่งที่ศรีกานดาขอไว้ ก่อนที่เธอจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ หลังจากร้องไห้อย่างหนักจนตั้งสติได้แล้ว ภาวินีจึงตัดสินใจไปงานเลี้ยงของมาดามนวลเพื่อจะประกาศให้โลกรู้ว่า ดอกไม้เหล็กแห่งปีที่ใครๆต่างชื่นชม แท้จริงแล้วนางก็เป็นดอกไม้พิษ จิตใจคับแคบอำมหิต หญิงต่างวัยสองคนเผชิญหน้ากัน ภาวินีจ้องมาดามนวลด้วยดวงตาโกรธเกลียด ส่วนมาดามนวลก็มองเด็กเมื่อวันซืนอย่างภาวินีด้วยสายตาดูแคลน ชนิดที่ไม่มีใครยอมใคร แล้วมาดามนวลก็เอ่ยขึ้นด้วยความเลือดเย็นว่า อ่อนแอก็แพ้ไป นี่คือคำพูดที่มาดามนวลสรุปให้แก่ชีวิตของศรีกานดา แต่ภาวินียืนยันว่าศรีกานดาไม่ได้อ่อนแอ พี่สาวของเธอยอมทำทุกอย่างเพื่อคนที่เธอรัก ซึ่งคนไม่มีหัวใจอย่างมาดามนวลคงจะไม่รู้จัก มาดามนวลจึงสรุปความเป็นศรีกานดาเพิ่มได้อีกหนึ่งคำคือโง่ เพราะการทำเพื่อคนรักมีวิธีอีกมากมาย ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีสวมบทบาทนางเอกแสนดี บางทีการเป็นตัวร้ายในสายตาของคนอื่น อาจจะทำให้คนที่เรารักมีความสุขมากกว่า เหมือนอย่างที่เธอทำอยู่ในทุกวันนี้ คำพูดของมาดามนวลยิ่งสร้างความโกรธเกลียดให้แก่ภาวินี ภาวินีตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่า นับจากนี้เธอจะทำหน้าที่หยิบยื่นความพ่ายแพ้ให้แก่ชีวิตของมาดามนวลด้วยตัวเอง สิ้นคำฟ้าก็ผ่าลงมาเปรี้ยง ราวกับเป็นเสียงระฆังบนเวทีมวยว่าสงครามได้เริ่มแล้ว หลังงานศพของศรีกานดาผ่านพ้นไป ภาวินีบอกกับนพนัยว่าศรีกานดาสั่งไว้ก่อนตาย ขอให้น้องนิกอยู่ในความดูแลของภาวินีเท่านั้น แต่นพนัยสัญญากับตัวเองว่าจะไม่มีวันยกลูกให้คนอื่น ที่สำคัญนพนัยไม่เชื่อว่าแม่เขาเป็นคนบงการเรื่องราวทั้งหมด เพราะที่ผ่านมาเวลาเขากลับมาบ้าน เขาจะเห็นภาพความรักความผูกพันของศรีกานดากับคนในครอบครัวของเขา และศรีกานดาก็ไม่เคยเล่าอะไรให้เขาฟังเลย ภาวินีรู้ว่านพนัยไม่เคยรู้เลยว่าแม่ของเขาเกลียดลูกสะใภ้ต่ำต้อย เป็นเพราะฝีมือของมาดามนวลที่จัดฉากปิดหูปิดตาเขา และเธอนี่แหละจะขอทำหน้าที่เปิดหูเปิดตาเปิดสมองให้กับนพนัยเอง ภาวินีท้ากับนพนัยว่าให้จดทะเบียนสมรสกับเธอ เธอจะอยู่เป็นลูกสะใภ้ต่ำต้อยของมาดามนวลอย่างที่พี่สาวเธอเคยเป็น และเธอขอเวลาแค่6 เดือน เพื่อทำให้นพนัยเห็นว่ามาดามนวลไม่ใช่คนดีเลิศเลออย่างที่เขาคิดมาทั้งชีวิต และเมื่อถึงวันนั้นเขาจะต้องทำหน้าที่พามาดามนวลและเนตรดาวไปกราบขอโทษที่หน้าเจดีย์เก็บกระดูกของศรีกานดา รวมทั้งเขาจะต้องยกน้องนิกให้เธอ แต่ถ้า6 เดือนผ่านไป ภาวินีไม่สามารถทำให้นพนัยรู้สึกว่าแม่ของเขาเป็นคนไม่ดี ภาวินีจะยอมเป็นฝ่ายเข้าไปกราบขอโทษมาดามนวลที่เคยมองมาดามนวลในแง่ลบ และเธอก็จะเดินจากบ้านหลังนี้ไปเอง นพนัยยอมตกลง เพราะเขาเองก็อยากรู้ความจริง ว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเขากันแน่ สงครามระหว่างแม่ผัวและลูกสะใภ้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และมันจะไม่มีทางจบง่ายๆเหมือนที่ผ่านมา คนอย่างมาดามนวลต้องเจอคนอย่างภาวินีเท่านั้น ติดตามชมละครสะใภ้สายสตรอง ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 กด 33